วันนี้พอคุยน้ำมันหอมระเหยตัวหนึ่งนะคะ ที่มันมีคุณสมบัติเรื่องของการรักษาปัญหาในช่องปากอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเอ่อ เหงือกอักเสบ มีกลิ่นปาก เลือดออกตามไรฟัน ปวดเหงือก อันนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ ก็คือตัว clove นะคะ C L O V E clove หรือกานพลู กานพลูถ้าดู search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันก็บอกอยู่แล้วว่ากานพลูเนี่ยช่วยเรื่องปัญหาในช่องปากนะคะ ซึ่งตัวนี้มันเป็นน้ำมันหอมระเหย ซึ่งมีประสิทธิภาพดีมากนะคะ อันแรกก็คือถ้ามีแผลในปากนะคะ ใช้ cotton bud นะคะ หยดกานพลูลงไปหนึ่ง เอ้ย หยดน้ำมัน clove ลงไปหนึ่งหยด แล้วก็แตะไว้ตรงแผลนะคะ แตะค้างไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ทำสักสามวันก็จะหายนะคะ อันที่สองก็คือถ้ามีเลือดออกทำไรตามไรฟันนะคะ ใช้ clove เนี่ย แล้วก็หยดลงใน cotton bud หนึ่งหยด ก็แตะเหมือนกันนะคะ เอ่อ แล้วก็อันที่สามก็คือถ้าปวดเหงือกนะคะ ถ้าปวดเหงือกเนี่ยใช้ clove เนี่ยค่ะ สักสามหยดกับน้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็ทาใน ใน เอ่อ ตรงกรามเนี่ยค่ะ ทาไปนะคะ มันก็จะดีขึ้น แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลา สองสาม วันเหมือนกันนะคะ อันที่สี่ ถ้ามัน ถ้ามันมีกลิ่นปาก ถ้ามันเรามีกลิ่นปาก หรือใครมีกลิ่นปากนะคะ อันนี้ช่วยได้มากเลยค่ะ วิธีการแรกก็คือเราหยดลงในน้ำนะคะ สักสามหยดแล้วก็กลั้วปากนะคะ เอ่อ อันที่สองก็คือหยดลงในแปรงสีฟันหรือยาสีฟันนะคะ แปรงสีฟันหรือยาสีฟันก็ได้นะคะ สักสามหยดแล้วก็แปรงฟันนะคะ ถ้าทำติดกันสักหนึ่งอาทิตย์เนี่ย เราก็จะไม่มีกลิ่นปาก แต่ถ้ากลิ่นปากเพราะว่า เอ่อ เรามีฟันผุเนี่ยนะคะ เอ่อ มันก็จะหายไปช่วงนึง ถ้าเรามีเศษอาหารเข้าไปติดเนี่ย มันก็จะเกิดแบคทีเรียขึ้นมาอีกได้ แล้วเราก็จะมีกลิ่นปากอีกได้ อันนี้ต้องไปหาหมอฟันแล้วนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นมันดีมากเรื่องของอาการในปากทั้งหลายเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแผลในปาก มีกลิ่นปากเลือดออกตามไรฟัน ก็ใช้ได้ ปวดเหงือกก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ อันที่สองที่มันดีมากๆก็คือสำหรับคนที่เป็นตะคริว หรือว่าขามันชอบกระตุกตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ อันเนี้ยจริงๆหมอแผนปัจจุบันรักษายากมาก แต่ clove รักษาได้นะคะ ก็คือ เอ่อ ไม่ใช่ว่า กระตุกแล้วลุกขึ้นมาทานะคะ มันก็จะใช้ได้เหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยถ้าคนมีอาการนี้บ่อยๆ อยากให้ทาทุกวัน เพราะมันจะทำให้อาการนี้ไม่ ไม่เกิดขึ้น ก็คือมันเป็นการป้องกันนะคะ ก็เราก็ผสม เอ่อ clove สักสามหยดนะคะ กับน้ำมันมะพร้าวสักครึ่งช้อน ช้อนชานะคะ เอ่อ หรือช้อนหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็คือกะประมาณเอาให้ ให้น้ำมันมะพร้าวเยอะกว่าเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ผสมทาที่ ทาที่น่องที่มันชอบกระตุกอย่างเงี้ยค่ะ เออ มันก็จะหาย มัน มันรักษาอาการกระตุกได้ เพราะตัวนี้เนี่ยมันเป็นส่วนผสมหนึ่งในตัวดีปลูที่จะช่วยเรื่องอาการปวด แล้วก็ช่วยเรื่องอาการกระตุก พวก พวกจอยที่มันเจ็บก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เอ่ อแล้วก็ถ้าแบบบวมช้ำที่ขาก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อีกอันนึงที่มันดีก็คือเอ่อการรักษาเหาเด็กๆเนี่ยถ้าติดเหามาจากที่โรงเรียนนะคะแนะนำให้ใช้ clove โดยที่ผสมกับทีทีนะคะแล้วก็ใส่ลงไปในยาสระผมก็สระผมให้เด็กเสร็จแล้วก็ใช้หวีที่มันเป็นซี่ถี่ๆเนี่ยค่ะสางผมเด็กนะคะเหากับไข่เหาเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาเออใช้ได้ดีนะคะแล้วก็ อีกอันนึงที่มันใช้ได้ก็คือพวกหูดที่มันขึ้นหลังที่มันเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือใช้ ตัว clove เนี่ยค่ะทาทุกวันมันก็จะหลุดออกมานะคะเพราะฉะนั้น clove เนี่ยก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เด่นๆเลยคือเรื่องของปัญหาในช่องปากมันใช้ได้ดีมากนะคะแล้วก็เรื่องของคนที่เป็นตะคริวเนี่ยมันก็จะมีปัญหานี้อย่างต่อเนื่องคนเป็นตะคริวก็จะเป็นตะคริวบ่อยหรือว่าเป็นขากระตุกบ่อยอันนี้ก็ใช้ได้ดีมากเลยถ้ามีใครที่รู้จักที่เป็นอาการพวกนี้นะคะอยากให้แชร์คลิปนี้ไปให้เขาดูด้วยนะคะคือมันก็จะได้ลองใช้ดูนะคะมันแก้ได้จริงๆขอบคุณมากสำหรับการติดตามวันนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ